สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาที่สวนแอปเปิลดูทุกคน นู่นเจ้าของโรงงานนะคะทุกคน เสื้อขาวเจ้าของโรงงาน อ๋ออาณาจักรล้านห้า
Se on niinku pöyhkö ihan.
โอ้ thank you
Koristeomenapuuta.
โอ้โหทุกคนดูสิ โอ้ยดู ป้า ทุกคน ดูมันหนักมากเนี่ย มันล้มอ่ะ ต้นแอปเปิลล้มอ่ะ อันนี้คือฟาร์มนะคะ ทุกคนเขาปลูกแบบขายจริงๆจังๆดูมันล้มดิ มันล้ม มันล้มอยู่แล้วมันก็ยังเป็นลูกอะทุกคน เอออันนี้มันยังไม่สุกนะ นี่สียังไม่สุกโอ้โหทุกคน แบบว่า โห พระเจ้า <laughs> พระเจ้าไม่เคย เราไม่เคยมาสวนแอปเปิลเลยอ่ะ ดูดิ สวยไหมทุกคน นี่แบบของเขาแบบ หลายร้อย เป็นสิบสิบไร่อะเนอะ คิดว่าดูทุกคนพี่น้อง พี่น้องป้องปาย โอ้ย ทำไมมันจะงามแท้นี่ ดูสิ หืมอยากเอาไปไทยเนาะ โอ้ทุกคน เก็บกินได้นะลูกหนึ่ง <laughs> เขาไม่ห้าม โอ้ยทุกคน ทำไมมันจะสวยจังอ่ะ หืมดูดิ โอ้โห แบบไม่อยากจะเชื่อ สวยงามมากๆเลยอ่ะ ดูแต่ละลูกสิทุกคน แบบ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอด ป๊าสุดยอด ครั้งแรกในชีวิตเด้อ ที่ได้มาสวนแอปเปิลดูดิ มันก็มีแหละแถวแถวบ้านเราเนาะ แต่มันไม่เยอะแบบนี้ โอ้ย อะไรจะงามขนาดนี้ อันนี้ เขายังไม่เก็บเนาะ เขาน่าจะมีแบบว่า เก็บได้ตอนไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาไปขายที่ไหนนี่ แต่เขาก็ทำน้ำ ทำ พวกน้ำเหมือนน้ำส้มอะ น้ำแอปเปิลแบบนี้อะทุกคนดูดิ เราเดินทั้งวันมันก็ไม่จบแบบนี้ อันนี้อันนี้คือ ดูดิ มันใหญ่ขนาดไหนทุกคน ปัง แต่ละรุ่นแต่ละลูกดูดิ ดูลูกดูลูกทุกคนเราจะให้ทุกคนดู ดูลูกดิ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เออเหลือเชื่อเลยอ่ะดูดิ โอ้ย ทำไมมันจะสวยขนาดนี้ตื่นเต้น <laughs> บ้านนอกเห็นแอปเปิลนะ เคยแต่ซื้อกินใช่ไหมแต่ไม่เคยแบบ ดูสิทุกคนมองไปสิสวยไหม มันสวยไหมทุกคนดูดิ โอ้โห มันสวยไหมทุกคน มันสวยจริงๆ ฝั่งทางนี้มันยังไม่มันยังไม่แดงเนาะ เนี่ยฝั่งแบบว่าเขาจะเป็นรุ่นๆนะทุกคนดูดิ รุ่นนี้ยังไม่แดง รุ่นนี้แดงแล้วอะไรประมาณนี้ สวยงามมากเลย โอ้ ถ้าเขาก็ไม่ใช่ให้คนเข้ามานะก็จะมีแต่พนักงานนะนะ อันนี้คือรู้จักกับ เจ้าของโรงงาน โอ้ยสวยอ่ะ ตื่นเต้น ยิ่งกว่าเห็นทองอีก <laughs> สวยสวย สวยจริงๆทุกคน สวยงามมาก พาทุกคนเดินดูเนาะ เดินเลาะดูโอ้ย สวยแต่มันก็เดินเลาะแบบเดินเดินไม่หมดหรอกทุกคนมันยาวไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน โอ้มันสวยอ่ะ สวยจริงๆ ดู ไปตรงที่มันแดงๆดีกว่านะตรงไหนที่มันไม่แดงเรา เราจะไม่ถ่ายรู้เลยทุกคน นี่ต้นเล็กๆเองนะทุกคนไม่ได้ต้นใหญ่นะ ต้นแอปเปิลเนี่ยต้นเล็กๆดูดิ โอ้โหพระเจ้า แล้วเขาจะเก็บหมดไหมนี่ เขาจะเก็บหมดไหมทุกคน ดูแต่ละต้นดิต้นเล็กๆเองแต่เขาทำไมมันใหญ่จังอะเอ้ยทำไมมันดกจังอะ ทำไมลูกแอปเปิลมันดกจังอะทุกคน โอ้ สวยเดี๋ยวเราจะถ่าย ให้ดู ป้าไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ นะ เจ้าของคงจะรวย ดูดิ แต่ละต้นดู โอ้ย ไปให้ญาติพี่น้องกินเนาะดูสิทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้จะถ่ายให้มันใหญ่มากเลยนะทุกคนอาณาจักรอะ หลายสิบไร่ดูดิ ดู โอ้ มาเที่ยวสวนแอปเปิล อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ สวนแอปเปิล ที่สวยงามมากๆเลย สวยอยากจะทุกคน โอ้ ดูสิลูกแต่ละต้นน่ะ ดู ฟังดูดูแถวหนึ่งยาวมากเลยนะทุกคน เนี่ยแถวแถวหนึ่ง ว้าวสุดยอด สุดยอด สุดยอด อลังการล้านห้าเด้อ เราก็ไม่เคยเข้ามาเลย ไม่เคยเข้ามาสวนใหญ่โตมโหฬารลูกแอปเปิลเยอะขนาดนี้ อืม สวยอ่ะทุกคนไม่ เนาะ สวยมากเลย โอ้ ทุกคน มันสวยจริงๆเลยนะ มันจะมีแบบว่า ยังไม่สุก ดูสิยิ่งเข้ามายิ่งดกแล้วทุกคน โอ้ ดูแล้วมีความสุขมากเลยอ่ะ ไม่อยากออกเลย ทางนี้ฝั่งทางนี้มันยังไม่สุกนะทุกคน เริ่มเริ่มแบบว่า ดูดิ เจ้าของโรงงานเขาก็ใจดีนะ โทรมาบอกว่าเนี่ย ฉันขอมาถ่ายสวนแอปเปิลเธอได้เปล่า เขาบอกมาเลยมาเลย โอ้ แต่ก็สวย เขาเก็บส่งโรงงานเนาะ ทำน้ำแอปเปิล ดูสิทุกคน เราแบบ ไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันจะสวย มันจะเยอะขนาดนี้นะทุกคน มันเยอะจริงๆเลยนะ มันเยอะมากๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไง มันเยอะจริงๆ ดูดิ อันนี้มัน ต้องดูฝั่งอันนี้นะทุก ดู แต่ละต้น ดูยาวๆไปเลยทุกคน โอ้ ดูแต่ละต้น ต้นมันเล็กๆนะ เขาต้องเอาไม้ดามไว้อะทุกคน ถ้าไม่เอาไม้ดามก็จะตก จะหักแบบนั้นแหละ ดู โอ้ สุดยอดเลยอะ สุดยอด สุดยอด ทุกคนดูสิ ความสวยงามดูดู สวยไหม สวนแอปเปิล วันนี้พาทัวร์สวนแอปเปิลค่ะ อาณาจักรแอปเปิล โอ้สุดยอดเลย แต่ละต้นทุกคน แต่มันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห ดู เจ้าของก็ใจดีหล่อด้วย <laughs> โอ้ย นี่แต่ละต้นต้นมันเล็กๆเองนะทุกคนดูสิ ต้นมันเล็กๆแต่ทำไมแบบลูกมันเยอะมันเยอะจังอ่ะ ต้องเอาไม้แบบ เอาไม้นี่ไว้เลยอ่ะ ดูดิ แล้วแต่ละมันยาวมากเลยนะทุกคน ดูดิ อู้ยสวย สวยงาม สวยงาม สวยดูฝั่งทางนี้นะ ฝั่งทางนี้ยังไม่สุกมากนะ เนี่ย ฝั่งทางนี้ดู ยังไม่สุกแต่ฝั่งทางโน้นเริ่มแดงหมดแล้วนะ ดู โอ้สวยอะไรมันจะสวยงามขนาดนี้ ทุกคนเอ้ย เก็บไปเมืองไทยเนาะ โอ้ พนักงานเขาเพิ่งจะเลิก จากเมื่อกี้เนี่ย หืมดู ดูแอปเปิ้ล สวยงามมากเลยทุกคนเนาะ เห็นแล้วก็สุดยอด ดูเลย โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย